สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
ผู้บังคับการสืบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีธีรเดช ธรรมสุธีบอกถึงความคืบหน้าการดำเนินคดีกับกลุ่มวัยรุ่นตั้งองค์กรอาชญากรรมไล่ยิงนักศึกษาต่างสถาบัน ว่าผู้ต้องหาทั้งเก้ารายที่อยู่ในความควบคุมของตำรวจ แบ่งเป็นในส่วนของคดีฆาตกรรมน้องหยอดและครูเจี๊ยบที่คลองเตยท้องที่สน.ทุ่งมหาเมฆได้ออกหมายจับผู้ต้องหาไปห้ารายได้แก่ข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นสองคนซึ่งยังจับตัวไม่ได้ที่เหลืออีกสามคนถูกตั้งข้อหาร่วมกันสมคบซ่องโจรขณะนี้จับได้แล้วสองคนคือนายวรงชัยผู้ต้องหาคนที่สองและนายธนพัฒน์ผู้ต้องหาคนที่เก้าที่มีอาการช็อกเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาล ส่วนผู้ต้องหาอีกหนึ่งรายในข้อหาร่วมกันสมคบซ่องโจรโดยสรุปคือผู้ต้องหาตามหมายจับสน.ทุ่งมหาเมฆเหลืออีกสามรายขณะนี้ได้จัดชุดไล่ล่าเพื่อตามตัวมาดำเนินคดีแล้ว ส่วนผู้ต้องหาคนที่หนึ่งคือนายพฤทธิพลหรือเอยมีหมายจับค้างเก่าคดียิงนักศึกษาอุเทนถวายหน้าคณะเภสัชศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยท้องที่สน.ปทุมวันซึ่งได้ดำเนินการส่งตัวให้ตำรวจสน.ปทุมวันดำเนินคดีแล้วส่วนผู้ต้องหาคนที่ สามถึงแปด เป็นการจับซึ่งหน้าที่เซฟเฮาส์ถูกแจ้งข้อหาร่วมกันสมคบซ่องโจร ในส่วนเรื่องของการสอบสวนทั้งหมดยังคงปากแข็งไม่ให้การใดๆแต่ในกระบวนการพูดคุยกันในทางสืบสวนค่อนข้างจะให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์และทำให้ตำรวจสามารถนำข้อมูลเหล่านี้ไปเจอจุดเชื่อมโยงต่างๆของคดีก็เป็นจริงตามที่ทางตำรวจได้วิเคราะห์ไว้ก่อนหน้า สำหรับผลของการปฏิบัติการสืบนครบาลสามารถทำให้ได้ข้อมูลต่างๆนานามาต่อเป็นจิ๊กซอว์ได้มากขึ้นอาทิร่องรอยสีติดอยู่บนหญ้าที่ตรวจพบที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาตรงกับกระป๋องสีที่ค้นพบในเซฟเฮาส์ในจังหวัดนนทบุรี ซึ่งเรื่องนี้ต้องให้นิติวิทยาศาสตร์ตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งแต่ก็สามารถฟันธงได้เลยว่ากลุ่มผู้ต้องหาดำเนินการเปลี่ยนสีรถด้วยการพ่นสเปรย์ ส่วนการกวาดล้างขบวนการที่เหลือซึ่งถือว่าเป็นองค์กรอาชญากรรมเรื่องนี้ทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้สั่งการและกำชับมาว่าให้ทลายขบวนการเหล่านี้ให้หมดไม่ว่าจะเป็นทั้งรุ่นพี่หรือรุ่นน้องโดยเฉพาะกลุ่มรุ่นพี่เองที่พบว่าเป็นนักศึกษาที่ยังเรียนไม่จบหรือถูกพ้นสภาพการเป็นนักศึกษาก่อน จึงถือว่าคนเหล่านี้เป็นเพียงแค่ผีไม่ใช่ศิษย์เก่าหรือรุ่นพี่จริงๆตามที่กล่าวอ้าง การที่ให้นักศึกษาปัจจุบันปล่อยให้ผีมาครอบงำก็จะทำให้เกิดอาการผิดเพี้ยนแบบนี้ ส่วนตัวขอเปลี่ยนคำพูดว่าจากพวกรุ่นพี่เป็นพวกผีจะดีกว่า ส่วนกรณีที่มีรายงานข่าวว่าพบหนึ่งในแปดผู้ต้องหาที่จับได้ที่เซฟเฮาส์มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดียิงในงานแต่งงานที่สุทธิสารเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตำรวจก็เพิ่งทราบเช่นเดียวกันว่ามีผู้ต้องหาหนึ่งรายที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีดังกล่าวส่วนคดีนักเรียนนักเลงคดีอื่นๆนั้นจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการนี้หรือไม่ขอใช้เวลาตรวจสอบอย่างละเอียดก่อน พลตำรวจตรีธีรเดชบอกว่าองค์กรอาชญากรรมกลุ่มนี้ยังไม่หมดแค่เพียง เจ็ดถึงแปด คนที่จับกุมได้ยังมีมากกว่านี้และเชื่อว่าทุกคนมีส่วนร่วมรู้เห็นด้วยกันทั้งหมดเพราะจากที่ปรากฏพบว่าหลังเกิดเหตุมีการแสดงความยินดีกันถือว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายอย่างยิ่งขอเวลาให้ตำรวจทำงานอย่างละเอียดรอบคอบที่จะนำตัวกลุ่มขบวนการเหล่านี้มาดำเนินคดีแต่บางข้อมูลต้องสงวนเอาไว้เป็นความลับเพื่อที่จะสามารถทลายขบวนการเหล่านี้ให้ได้ทั้งหมด ขอวิงวอนสังคมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรมว่าขณะนี้โลกได้เปลี่ยนไปแล้วการใช้ความคิดแบบในอดีตที่มองว่าเด็กและเยาวชนเหล่านี้เป็นนักเรียนนักศึกษาต้องให้โอกาสพวกเขาไปเรียนหนังสืออย่าให้เขาเสียอนาคตเพราะเพียงแค่การกระทำความผิดมันไม่สามารถนำมาใช้ได้ในโลกปัจจุบัน อย่างที่ทุกคนเห็นกันว่ารูปแบบการกระทำความผิดเริ่มรุนแรงมากขึ้นเกินกว่าจะรับได้
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ